ใบงานที่ 1นะครับหม้อแปลงไฟฟ้า1เฟสนะครับ จุดประสงค์นะครับก็คือ1นะครับเพื่อปฏิบัติการหาขั้วหม้อแปลงและ อัตราส่วนนะครับ แล้วก็ค่าความเป็นฉนวนของหม้อแปลงนะครับ2นะครับปฏิบัติการหาค่าพารามิเตอร์ของหม้อแปลงไฟฟ้า1เฟสนะครับ พร้อมกับเขียนวงจรสมมูลนะครับ3นะครับปฏิบัติการคุมแรงดันของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ4นะครับปฏิบัติการหาค่าประสิทธิภาพของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีตู้โหลด RLC นะครับ แล้วก็ Phase Angle นะครับ Universal Wattmeter นะครับ แล้วก็ Volt Amp นะครับ แล้วก็ AC DC Power Supply นะครับ แล้วก็มัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้า 1 เฟสนะครับ ลำดับขั้นตอนการทดลองนะครับ ก็คือเราจะทดสอบการหาขั้วของหม้อแปลงนะครับ ก็คือเราจะวัดแรงดันนะครับ ที่จุด H1 กับ H2 นะครับ แล้วก็ที่จุด H1 กับ X1 กับ X2 นะครับ แล้วก็ที่จุด H1 กับ X1 นะครับ ก็คือ จากตารางนะครับ ก็คือ V1 เราจะวัดได้ 220 โวลต์ครับ V2 ก็จะได้ 130 โวลต์นะครับ V3 จะได้ 89 โวลต์นะครับ จากการทดลองนะครับ พบว่าเป็นหม้อแปลงแบบหักล้างกันนะครับ เนื่องจาก V3 มันเท่ากับ V1 ลบ V2 นะครับ แต่ถ้า V3 เท่ากับ V1 บวก V2 ครับ จะเป็นหม้อแปลงแบบเสริมกันนะครับ
2นะครับ การทดสอบอัตราส่วนหม้อแปลงหรือ ratio test นะครับ ตารางที่2-1นะครับ อัตราส่วนแรงดัน เมื่อป้อนไฟทางด้านกดแรงดันสูงนะครับ ที่ V1 นะครับ เราจะปรับไปที่ 140 โวลต์นะครับ ไปจนถึง 220 โวลต์ครับผม V2 นะครับ เราจะปรับไปที่ 83.3 โวลต์นะครับ ไปจนถึง 130.1 โวลต์นะครับ A นะครับ จะเป็นค่าอัตราส่วนนะครับของทั้ง V1 และ V2 นะครับ จากการทดลองนะครับ เราจะพบว่าหม้อแปลงเนี่ยเป็นแบบ step down ครับผม ตารางที่2-2ครับ อัตราส่วนแรงดันเมื่อป้อนไฟทางด้านกดแรงดันต่ำนะครับ ที่ V1 เช่นเดิมครับ เราจะปรับแรงดันเริ่มต้นไปที่ 140 โวลต์ครับ ไปจนถึง 220 โวลต์ครับผม ที่ V2 นะครับ เราจะปรับมาที่ 235 โวลต์นะครับ ไปจนถึง 368 โวลต์ครับ ส่วน A นะครับ จะเป็นอัตราส่วนของทั้ง V1 V2 จากการทดลองนะครับ เราจะพบว่าหม้อแปลงเป็นแบบ step up ครับผม 3 นะครับ การทดลอง Open Circuit or No Load Test นะครับ ให้เราตั้งพิกัดนะครับ fix ไปที่ 10%ไปจนถึง 100%นะครับ ไล่ระดับขึ้นไป 10%เรื่อยๆนะครับ เราจะ fix พิกัดนะครับของ VOC ครับผม โดยที่ 10%นะครับ จะเป็นอยู่ที่ 22 โวลต์ครับผม ไล่มาถึง 100%นะครับ เราจะได้ 220 โวลต์ จากนั้นนะครับ ทั้ง IOC WOC RC XM แล้วก็ Theta จะเป็นผลจากการวัดแล้วก็คำนวณครับผม IOC ที่ 10%นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 0.018 แอมป์ครับ จนถึงระดับ 100%นะครับ จะอยู่ที่ 0.184 แอมป์ครับผม WOC นะครับ ที่พิกัด 10%เราจะได้อยู่ที่ 0.25 วัตต์ครับ ส่วน 100%นะครับ เราจะได้ 15.5 วัตต์ครับ RC ที่พิกัด 10%นะครับ เราจะได้ 1,936 โอห์มครับผม ส่วนพิกัด 100%นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 3,122.6 โอห์มครับ XM ที่พิกั กัด 10% นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 1,576 โอห์มครับ ส่วน 100% เราจะได้ 1,294.3 โอห์มครับ ที่เซตาพิกัด 10%นะครับ เราจะได้ 50.85 ที่พิกัด 100% เราจะได้ 67.49 ครับ 4 นะครับ การทดสอบลัดวงจรนะครับ หรือ Short Circuit or No Load Test นะครับ ของตารางที่ 4 เนี่ย เราจะทำเหมือนกับตารางที่ 3 นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะ fix พิกัดของ IOC แทนที่ 10%จนถึง 100%และระดับเพิ่มขึ้นทุกๆ 10%นะครับ ที่ VOC WOC RC XM กับ Zeta เนี่ย จะเป็นผลจากการคำนวณหรือการวัดนะครับ ที่ VOC นะครับ เราจะได้พิกัด 10%อยู่ที่ 1.7 โวลต์ครับ ที่พิกัด 100%นะครับ เราจะได้อยู่ที่ 17 โวลต์ครับผม IOC นะครับ เราจะ fix 10%อยู่ที่ 0.13 ครับผม ส่วน 100%นะครับเหลือแรงดันเต็มพิกัดนะโทษครับ หรือกระแสเต็มพิกัดนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 1.31 นะครับ ที่ WOC นะครับ ที่พิกัด 10%เราจะได้ที่ 0.32 วัตต์นะครับ ที่พิกัด 100%เราจะได้อยู่ที่ 29 วัตต์ครับ RC นะครับ เราจะได้ 18.93 โอห์มนะครับ 100%นะครับ เราอยู่ที่ 16.90 โอห์มครับผม XM นะครับ จะได้ 13.69 โอห์มนะครับ ไปจนถึง 100%นะครับ จะได้ที่ 10.82 เซตานะครับ ที่ 10%เราจะได้ 89.56 นะครับ ถึง 100%นะครับ เราจะได้ 86.03 ครับผม
5นะครับ on load นะครับ Characteristic ครับ of transformer ตามรูปวงจรนะครับ ตารางโหลด R นะครับ เราจะให้กระแส I2 นะครับ ที่ 0%นะครับ ถึง 100%นะครับ ที่พิกัด 1.3 แอมป์ 31 แอมป์นะครับ แล้วให้ V2 นะครับ 220 โวลต์ตลอดการทดลองนะครับ เราจะวัดได้ค่า V1 I1 W1 นะครับ และ W2 นะครับ V no load สมมูลนะครับ V no load เปอร์เซ็นต์ VR1 VR2 NPCU P core ครับ ได้จากการคำนวณนะครับส่วนโหลด RL นะครับ เหมือนตาราง R นะครับ เหมือนตาราง 5.1 5.1 เลยครับ ก็กระแสนะครับจาก 0%ถึง 100%เป็นช่วงๆนะครับ กระแสอยู่ที่ 1.31 แอมป์นะครับ พิกัดนะครับ เราก็เพิ่มเป็นช่วงๆนะครับ แล้วแรงดัน V2 นะครับ เราจะให้ 220 โวลต์ตลอดการทดลองนะครับ แล้วก็วัดค่านะครับ อ่านค่าได้ V1 I1 W1 ครับ W2 ครับ ส่วนค่าข้างล่างนะครับ จะได้จากการคำนวณนะครับ ตารางที่ 5.3 ครับ โหลด RC นะครับ จะเหมือน RL แล้วก็ R นะครับ จาก 0%ถึง 100%แล้วก็กระแสพิกัด I2 ที่ 1.31 แอมป์เหมือนเดิมครับ เราจะเพิ่มเป็นช่วงๆนะครับ V2 นะครับ 220 โวลต์ตลอดนะครับ เราก็จะได้ค่า V1 I1 W1 W2 นะครับ ส่วน V no load เปอร์เซ็นต์ VR 1 VR 2 N PCU P core นะครับ เราจะได้จากการคำนวณนะครับ
คำถามท้ายการทดลอง 1. จงอธิบายวิธีการแยกขดแรงสูงและขดแรงต่ำทำได้โดยการทดสอบอัตราส่วนหม้อแปลง Ratio Test ในการทดสอบอัตราส่วนของหม้อแปลงคือการทดสอบอัตราส่วนแรงดันโดยป้อนแรงดันด้านใดด้านหนึ่งและวัดแรงดันอีกด้านหนึ่งโดยการป้อนแรงดันจะต้องไม่เกินพิกัดของแรงต่ำหากป้อนไป 100 โวลต์และออก 50 โวลต์ด้านที่ป้อนคือด้านแรงสูงและด้านที่ออกคือด้านแรงต่ำ 2. อธิบายวิธีการวัดขั้วหม้อแปลง โดยเราจะทำการหาเป็นขั้วเสริมและขั้วหักล้าง โดยจากตอนแรกเราจะกำหนดขั้วแรงสูงคือด้านซ้ายจะเป็น H1 ด้านขวาจะเป็น H2 และขั้วแรงต่ำด้านซ้ายจะเป็น X1 ด้านขวาจะเป็น X2 จากนั้นเราจะทำการลัดวงจรทางด้าน H2 กับ X2 และเราจะนำโวลต์มิเตอร์มาต่อเข้าที่ H1 และ X1 จากนั้นเราจะจ่ายแรงดันทางด้านแรงสูง แล้วเราจะทำเทียบโวลต์มิเตอร์ V3 กับ V1 ถ้าโวลต์มิเตอร์ V3 มีค่าน้อยกว่า V1 ด้านหม้อแปลงจะเป็นขั้วหักล้าง ถ้า V3 มีค่ามากกว่า V1 หม้อแปลงจะเป็นขั้วเสริมกัน 3. การหาอัตราส่วนทำได้กี่วิธีอะไรบ้างทำได้ด้วย 3 วิธีคือ A เท่ากับ V1 ส่วน V2 N เท่ากับและ N 1ส่วน N 2และ I 2ส่วน I 1 A คืออัตราส่วนของหม้อแปลงแรงดัน ถ้า A น้อยกว่า 1 หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นแบบแปลงขึ้น ถ้า A น้อยมากกว่า 1 หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นแบบแปลงลง 4. อธิบายการทดสอบอัตราส่วนแรงดันที่ทดลอง 1. การทดลองอัตราส่วนแรงดันเพื่อป้อนไฟฟ้าทางด้านขดลวดแรงสูง ผลที่ได้จากการทดลองคือมีอัตราส่วนหม้อแปลงที่ได้เป็นแบบ step down เพราะแรงดัน V2 วัดค่าได้น้อยกว่าแรงดันที่ป้อน 2. อัตราส่วนแรงดันเมื่อป้อนไฟทางด้านขดลวดแรงต่ำผลที่ได้คือการทดลองมีอัตราส่วนเป็นแบบหม้อแปลงแบบ step up 5. อัตราส่วนหม้อแปลงมีประโยชน์อย่างไร สามารถรู้ค่าพารามิเตอร์ของหม้อแปลงเมื่อย้ายมาทางด้านใดด้านหนึ่ง 6. อธิบายการทดลองตอนเปิดวงจร จ่ายแรงดันที่พิกัดปกติจะทดสอบหาค่าแรงต่ำเพื่อความปลอดภัยและสะดวกต่อการใช้เครื่องมือวัดทดสอบแบบนี้จะได้ค่า RC และ XM 7. อธิบายการทดลองตอนลัดวงจร ปรับแรงดันช้าๆ เริ่มจากศูนย์จนกระทั่งมีค่ากระแสเท่ากับกระแสพิกัดด้านแรงสูง ปกติจะทดสอบทางด้านไฮโวลต์และจะทดสอบค่านี้จะได้ค่า REQ และ EQ 8. แสดงวงจรสมมูลเมื่อย้ายไปทางด้านปฐมภูมิ จากการทดลองเราจะได้ค่า RC 33.333 โอห์ม XM จะได้เท่ากับ 1,462.62 โอห์ม ZEQ จะได้เท่ากับ 10.33 บวก J 1.61 โอห์ม และอัตราส่วนคือ A เท่ากับ 380 ส่วน 220 ส่วน ZEQ เราจะได้จากสมการ ZEQ dash เราจะได้จากสมการ ZEQ คูณด้วย A กำลังสองจะแทนค่าคือ 10.33 บวกด้วย J 1.61 คูณด้วย A กำลังสองคือ 1.68 กำลังสองค่าที่ได้คือ 29.15 บวก J 4.54 โอห์ม
9 แสดงวงจรสมบูรณ์เมื่อย้ายไปด้านทุติยภูมิ โดยเราจะนำค่าจากการทดลองของ RC XM และ Z นะครับ มาทำการคำนวณนะครับ โดยค่า A นะครับ เราจะได้จาก 380 หาร 220 นะครับ จะได้เท่ากับ 1.68 นะครับ โดยค่า AC เมื่อย้ายข้างไปด้านทุติยภูมิแล้วนะครับ จะได้ 1,429.04 โอห์มนะครับ ส่วนค่า XM นะครับ จะได้ที่ 518.22 โอห์มนะครับ ข้อ 10 นะครับ เป็นการคำนวณหาค่าเปอร์เซ็นต์ VR1 VR2 และประสิทธิภาพนะครับ เมื่อจ่ายโหลดที่พิกัด โดยจากการทดลองนะครับ เราจะได้ VR2 no load ที่ 246 โวลต์ V2 เท่ากับ 220 โวลต์ และ V2 dash เท่ากับ 227.862 โวลต์นะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ VR1 หาได้จาก V2 no load ลบ V2 full load หาร V2 full load คูณ 100 นะครับ จะได้เท่ากับ 11.82% เปอร์เซ็นต์ VR2 หาได้จาก V2 dash ลบ V2 หาร V2 นะครับ แล้วคูณ 100 นะครับ จะได้เปอร์เซ็นต์ VR2 ที่ 3.57% นะครับ จากนั้นเราจะมาคำนวณหาค่าประสิทธิภาพนะครับ โดยหาได้จาก P out ส่วน P in คูณ 100 นะครับ โดย P out หาได้จาก การทดลองนะครับที่ 340 วัตต์นะครับ และ P in จะได้จาก P out บวก P ในขดลวดนะครับ และ P ในแกนเหล็กนะครับ จะได้เท่ากับ 91.2% นะครับ ข้อ 11 นะครับ อธิบายกราฟความสัมพันธ์ระหว่างกระแสโหลด I2 และ V1 นะครับ ของกรณีโหลด RL RC และโหลด R นะครับ โดยเมื่อเราจ่ายค่าแรงกระแสที่จ่ายค่าแรงดันที่ V1 นะครับ จะเห็นว่ากระแส I1 ของ R นะครับ จะมีค่าสูงสุดนะครับ และค่าต่ำสุดจะเป็นค่า RC ครับ 12 จงเขียนกราฟประสิทธิภาพกำลังสูญเสียในแกนเหล็กกำลังสูญเสียในขดลวด ให้อยู่ในแกน Y และให้กระแสโหลดของโหลด R RL RC อยู่ในแกน X นะครับ โดยจากกราฟนะครับจะเห็นว่าประสิทธิภาพของโหลด R มีค่าสูงสุดนะครับรองลงมาจะเป็นโหลด RC และโหลด RL นะครับ มีค่าประสิทธิภาพต่ำสุดนะครับ 13 ประสิทธิภาพสูงสุดเกิดขึ้นที่ใดนะครับ เกิดขึ้นเมื่อเราทดลองหม้อแปลงที่พิกัดนะครับ ข้อ 14 ในการทดสอบถ้าไม่กระทำที่พิกัดจะได้ค่าพารามิเตอร์หรือไม่ โดยหลักการนะครับ จะได้ค่าพารามิเตอร์นะครับ แต่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงนะครับ ข้อ 15 ถ้าหากเป็นหม้อแปลงไฟฟ้า 3 เฟส ท่านคิดว่าจะทดสอบหาค่าพารามิเตอร์อย่างไรนะครับทำได้โดยการแยกการทดสอบนะครับ ในแต่ละเฟสนะครับ แยกเป็นเฟส A B C นะครับ จากนั้นนะครับทำการทดลองหาค่าพารามิเตอร์เหมือนกับหม้อแปลงหนึ่งเฟสครับ กลุ่มที่ 4 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ